จริงๆแล้วที่นี่เราจัดงานมาแล้ว2หนนะครับผม แต่ครั้งนี้เลยเป็นครั้งแรกที่เราจะเป็นคอนเซปต์ที่ว่านั่งรถชมเมืองไปด้วยแล้วมีปาร์ตี้บนรถนะครับ คือเรา co กับทาง NOSPACE ซึ่งทาง NOSPACE เนี่ยเขาเป็น Art Gallery แล้วเขามี connection ของเขาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็คือ connection เขาจะเป็นกลุ่มคนที่เป็นคนต่างชาติที่อยู่เมืองไทย แล้วก็เป็น artist ที่อยู่เมืองไทยอะไรเงี้ยกลุ่ม artist ที่เขาเสิร์ฟให้ NOSPACE ไว้อะไรอย่างเงี้ยครับผมวันนี้เราจะเป็นทำงานที่เป็น art นะครับผมโดยการที่เราจะไปสนุกกันบนรถเมล์ แล้วทุกคนสามารถจะเป็นตัวของตัวเองได้โดยการแต่งตัวแบบไหนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับผม
เราจะพาทุกๆคนนะคะไปพบกับงาน WE ART Army Party on the Bus นะคะ ซึ่งเป็นงานที่รวมทั้งปาร์ตี้งานเทศกาลดนตรีแล้วก็ศิลปะนะคะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยจะไปรวมตัวกันอยู่บนรถเมล์แล้วก็ตามสถานที่ต่างๆนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากรู้ว่าเนี่ยว่ามันจะไปรวมตัวอยู่ได้ด้วยกันยังไงนะคะเดี๋ยวลองตามไปดูกันเลยค่ะ Here we go. ปาร์ตี้นี้นะคะเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะคะ แล้วก็คนไทยซึ่งให้ความสำคัญกับเรื่องดนตรีแล้วก็เรื่องศิลปะกันมากมายเลยนะคะ อย่างวัยรุ่นอย่างเราเนี่ยลองไปดูกันต่อ เป็นไงบ้างคะวันนี้ถึงไหนแล้วเอ่ย
ก็จุดแรกเริ่มต้นกันแล้วก็จะสนุกด้วยกันครับ
เห็นว่ากำลังแบบรอเตรียมส่งคนขึ้นรถกันเลยเนี่ย เราต้องรออีกเยอะไหมคะ
ก็นิดนึงครับ แล้วก็จุดที่สองก็มีรออีก แล้วก็จุดที่สามก็มีรออีก ก็คงเต็มรถเมล์แน่นอนครับ
ที่แรกวันนี้เดี๋ยวที่แรกเดี๋ยวเราจะพากันไปที่ไหนคะ
ก็เดี๋ยวเราจะไปคาเฟ่เดอะม็อบก่อนครับ เสร็จแล้วก็จะไปต่อที่หอศิลป์กรุงเทพแล้วก็สุดท้ายจะไปที่ครับเรนดอฟ
วันนี้ทำอะไรกันอยู่คะกิจกรรมแบบนี้
เป็นกายกรรมครับ เป็นกายกรรมครับ
กายกรรมไม้ปีศาจ
ไม้ปีศาจ
Devil Stick
เดี๋ยวโชว์ให้ดูหน่อยได้ปะ
Put In the mix. All you want it all.
สวัสดีค่ะ ใครจะขึ้นรถเมล์มาปาร์ตี้กันได้นะคะ
สนใจจะไปกับคันนี้ไหมคะ วันนี้มีปาร์ตี้อะนะ สนใจเปล่า
ปาร์ตี้วันธรรมดาค่ะ ชอบไหมคะรถเมล์สนใจ อ๋อสวัสดีค่ะ นี่ไงสนใจขึ้นรถเมล์ไหมคะ
สวัสดีค่ะ สนใจไปกับเราไหมคะ
ไปไหนเนี่ย
ไปเที่ยววนรอบนึงค่ะ
รอบเมืองเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อได้ได้
โอเคไปเลยนะ
ขอบคุณมาก
มีคนไปด้วยละค่ะ
มีแล้ว
ไปเลยค่ะ
Not enough. 6 out of 10. Better luck next time. Just like his dad. Just like his dad. Same mistake. Some things will never be different. Hungry and dumb. Hungry and dumb.
เมื่อกี้นะคะ เราแอบเห็นตอนที่พี่วีแวะรับคนตรงสนามหลวง มีผู้โชคดีคนหนึ่งขึ้นมากับเรานะคะ ไปเจอพี่เขาสวัสดีค่ะพี่คะชื่ออะไรคะ
ค่ะชื่อนุ้ยค่ะ
เมื่อกี้แบบเป็นไงบ้างอะอยู่ดีเราก็ไปรับแล้วพี่ตกลงปรงใจมากับเราได้ไงเนี่ย
อ๋อจริงๆไม่มีอะไรแล้วคือเจอพี่วีเห็นว่าอ่ะจำพี่วีได้ก็เลยเข้าไปทักพี่วีก็ชวนขึ้นมาอ่าฮะก็เท่านั้นเองก็แค่อยากสนุกเท่านั้น
อยากสนุก อยากมาดูอะไรที่งานนี้เป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
ใช่ อ๋อไม่มันเหมือนกับว่าพี่วีจะทำโครงการอะไรสักอย่างเคยเห็นเขาโพสต์ไว้แต่ว่าอ่ะไม่จำมันไม่ได้ไม่รู้ใช่วันนี้หรือเปล่าแต่เจอเขาก็เออลองอยากดูว่าวันนี้เขามีงานอะไร
อ๋อ ค่ะตอนนี้คนก็กำลังทยอยเข้าไปในร้านคาเฟ่เดอะม็อกกันนะคะ มีทั้งนักดนตรีแล้วก็นักท่องเที่ยววัยรุ่นนะคะต่างๆ เนี่ยทยอยเข้าไปเดี๋ยวลองเข้าไปดูกันดีกว่าเชิญค่ะ หนึ่งในกิจกรรมที่วันนี้เราจะเห็นได้นะคะ ก็คือแบบการ painting รถเมล์ที่เมื่อกี้เราเห็นออกมาจากป้ายรถเมล์นะคะ แล้วก็ลองไปคุยกับพี่เขาดีกว่า สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
ผมทำอยู่นิตยสารโกเพครับ ครับ
แล้ววันนี้แบบเรามามีส่วนร่วมอะไรกับปาร์ตี้ครั้งนี้บ้างคะ
ก็มาช่วยสร้างสรรค์สีสันบนรถเมล์ครับโดยศิลปะครับ ครับผม
ก็ ตรงเนี้ยมันจะอยู่ได้นานไหมคะพี่กี่วันเลย
ก็ มันจะมีแบบว่าจนกว่าเขาจะล้างครับ <chuckles> ครับผม <chuckles>
เราเอางานพวกนี้ไปใช้ในอะไรบ้างปะ
ก็อาจจะไปลง magazine อะไรบ้างครับ
เป็น magazine ของพี่เองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ครับผม
โอเคค่ะ อีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจมาก ๆ ในคืนนี้นะคะ ก็คือการละเล่นการแสดงดนตรีพื้นเมืองนะคะ นอกจากในคาเฟ่แล้วเนี่ยเราก็ยังมีกิจกรรมข้างนอกที่ให้คนมาดูได้นะคะ อย่างการเล่นดนตรีพื้นเมือง หรือว่าการแสดงไม้ต่างๆตรงนี้นะคะ ก็เดี๋ยวลองดูว่าเขาเล่นอะไรกันบ้างค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อการค่ะ
วันนี้มาดูวงอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า
Inspirative กับ Forgot Your Case
โอ้เป็นแฟนคลับอะไรอย่างงี้หรือเปล่าคะ
ใช่ใช่ <laughs> แฟนคลับ ค่ะ
ขอโทษ เมื่อกี้นะคะ เราย้ายความสนุกจากคาเฟ่เดมอกนะคะ มายังจุดที่ 2 โดยรถบัสคันเดิมนะคะ มาอยู่ที่หอศิลปวัฒนธรรมกรุงเทพมหานครนะคะ หรือว่าบางกอก Art and Culture Center นะคะ ซึ่งที่นี่เนี่ยจะมีกิจกรรมอะไรสนุกๆนั้นเนี่ย เดี๋ยวเราลองตามไปดูกันเลยค่ะ
He'll die. Some things will never be different.
Go further, further.
Stop being
Go further, further.
so American.
You want it?
You want it all.
ค่ะการเดินทางในที่สุดท้ายของเราในวันนี้นะคะ เรามาหยุดกันอยู่ที่ร้าน Rain Dogs นะคะ ซึ่งความสนุกในวันนี้เนี่ยแค่ได้ยินเสียงเพลงจากข้างในนะคะ ก็รู้แล้วว่ามันยังไม่หมดแค่นี้แน่ๆนะคะ มันต้องคึกคักมากๆกันเลยทีเดียวยังไงเนี่ยเดี๋ยวลองตามเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ
Go further, further.
Some American.
You want it. You want it all.
There's a time and there's a place. So James Dean, so Blue Jean is gonna save the world. He's gonna save the world. He's gonna. Are you hoping for a miracle? Are you hoping for a miracle?